สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับหัวข้อ การร้องเพลงกับต้นฉบับ หรือการร้องเพลงกับคาราโอเกะอันไหนดีกว่ากันนะคะคำตอบก็คืออยากให้แยกออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือการฟังค่ะค่ะ แล้วก็เวลาที่เราฝึกนะคะ ก็อยากให้พิจารณาเสียงของต้นฉบับให้ดีนะคะ ว่าเขาออกเสียงยังไง ร้องยังไงทำเสียงยังไงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะลอกเลียนแบบค่ะ การลอกเลียนแบบนะคะ ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำเหมือนเขาเป๊ะทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเป็นการลอกวิธีการของเขามาค่ะ เช่นเขาร้องยังไงทำเสียงสั้นเสียงยาวยังไง เป็นเสียงบาง เสียงหนา เสียงหลบนะคะ แล้วก็เขาหยุดร้องตรงไหน แล้วก็ร้องต่อตรงไหนนะคะ หรือเขามีจังหวะการร้องเพลงอย่างไรนะคะ ร้องเร็วหรือร้องช้าค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือการลอกเลียนแบบไปเลยค่ะ การลอกเลียนแบบไปเลยนะคะ ก็คือลอกเลียนแบบทุกวรรคทุกตอนนั่นเองค่ะค่ะ การที่เราร้องคาราโอเกะนะคะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องสนุกกว่าการร้องแบบธรรมดาค่ะ เราก็นำการลอกเลียนแบบนั้นนะคะ มาใส่ในบทเพลงคาราโอเกะได้ทุกวรรคทุกตอนเลยค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการแกะเพลงนั่นเองค่ะค่ะ ดังนั้นก็สรุปได้เลยนะคะว่าการร้องเพลงกับคาราโอเกะดีกว่าการร้องเพลงตามต้นฉบับนะคะ เพราะว่าการร้องเพลงตามต้นฉบับเนี่ยจะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของเรา และก็ไม่ได้ยินเสียงของนักร้องค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ